ครับเดี๋ยวก็จะมาจับ หนูบ่อนี้ลองดูนะครับ ซึ่ง หนูรุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นอายุ4 เดือนนะครับ เดี๋ยวก็จะลองจับให้ดูเลยนะฮะ จับง่ายนะครับเป็น ดูนะครับ ดูตัวนี้นะครับดูนะครับ ดูนะครับน้ำลาย กัดไม่เข้านะครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมในช่องบอมเบย์ฟาร์ม สำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำถุงมือจับหนูนะครับจะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ ครับก็มาดูถุงมือที่ใช้จับหนูนะครับ เป็นถุงมือเชื่อม18 นิ้ว นะครับซึ่งเป็นหนังวัว2ชั้นนะครับด้านในก็ จะ เป็นหนังนะครับ ซึ่งมีความนุ่ม ใช้งานง่ายนะครับด้านนอกก็จะเป็นหนัง ซึ่ง เสริมหนังที่อุ้งมือนะครับ ตรงนี้นะครับเสริมหนังที่อุ้งมือ เสริมซับใน เสริมขอบหนังตะเข็บนะครับ ทนต่อความร้อนถึง100 องศานะครับ เป็นอุปกรณ์ที่เหนียวและทนทานนะครับ ซึ่งหนูกัดไม่เข้าแน่นอนนะครับ เป็นอุปกรณ์ที่ คนเลี้ยงหนูขาดไม่ได้นะครับเป็นอุปกรณ์ที่สำคัญนะครับ เป็นอุปกรณ์ safety นะครับป้องกัน การกัดของหนูแล้วก็รอยขีดข่วนต่างๆนะครับ เดี๋ยวผมก็จะลองใส่แล้วก็จับหนูให้ดูนะครับ จับหนูในบ่อให้ดู ไปดูกันเลยครับ ครับเดี๋ยวก็จะมาจับ หนูบ่อนี้ลองดูนะครับ ซึ่ง หนูรุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นอายุ4 เดือนนะครับ เดี๋ยวก็จะลองจับให้ดูเลยนะฮะ จับง่ายนะครับเป็น หนังนุ่มหนังจะมีความนุ่มนะครับ แล้วก็เดี๋ยวก็จะลองให้หนูกัดลองดูนะครับว่าจะเข้าไหม ดูนะครับ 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 กัดไม่เข้านะครับ ดูนะครับ ดูนะครับ ดูตัวนี้นะครับดูนะครับ ดูนะครับน้ำลาย กัดไม่เข้านะครับ หนังวัว2 ชั้นนะครับกัดไม่เข้าแน่นอนนะครับ เป็นอุปกรณ์ safety นะครับสำหรับ ท่านใดที่เลี้ยงหนูนะครับ สามารถทนแรงกัดของหนูได้ 100% นะครับ ดูนะครับดูใหม่นะครับ ดูใหม่นะครับ เป็นไงครับ ตัวนี้ดุมากนะครับท่านผู้ชม ดูนะครับ มีรอยกัดนะครับแต่ไม่เข้านะครับ ถุงมือ18นิ้วนะครับ18นิ้ว นะครับสำหรับอุปกรณ์ในการจับหนูก็จะมีคีมคีบหางหนูนะครับก็จะมี2สีสีแดงแล้วก็ สีเหลืองนะครับซึ่งคีมคีบหางหนูก็จะมีความยาว48เซนติเมตรนะครับเท่ากันกับถุงมือ ถ้าคุณผู้ชมสนใจนะครับ อยากจะสั่งซื้อนะครับก็สามารถคอมเมนต์สอบถามใต้คลิปนี้นะครับหรือว่า ID Line BOMBAY 8322นะครับหรือเบอร์โทรศัพท์ 0922852141 นะครับ ถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ